ไปดูในเรื่องของเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่นบาท
ครับ อืม
นะครับ ก็ ที่สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนายกเศรษฐาก็ไปลงพื้นที่ที่มหาสารคามแล้วก็ร้อยเอ็ดนะครับแน่นอนมีพี่น้องประชาชนมาต้อนรับจำนวนมากทุกจุดที่ไป
ครับ อืม ครับ อืม
และ ส่วนใหญ่ก็ถามนายกเลย
คำถามเดียวกัน
นายก เงินดิจิทัลได้แน่นะ ได้ชัวร์นะ นายกเศรษฐายืนยันกับพี่น้องประชาชนบอกว่า
ครับ
ได้แน่นอนเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท
อืม
ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้
ครับ
นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยคณะรัฐมนตรีอนุมัติในหลักการไปแล้วนะครับ
อือฮึ
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ไปเดินหน้าในส่วนที่ตัวเองรับผิดชอบนะครับ
อืม
และจะมีการเปิดลงทะเบียนในช่วงไตรมาสที่สามของปีนี้ ก็คือช่วงเดือนกรกฎาสิงหากันยานะครับ
ครับ ดาสิงหากันยา
วันที่เท่าไหร่เดี๋ยวเขาจะประกาศแจ้งอีกครั้งหนึ่งว่าให้ไปลงทะเบียนตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่ลงทะเบียนช่องทางไหน
ครับ อืม ครับ
ตอนนี้รอก่อนนะ ท่านยังไม่ต้องลงนะ
ใช่
เดี๋ยวเขาจะแจ้งอีกครั้งหนึ่ง และเมื่อลงทะเบียนเสร็จก็จะมีการตรวจสอบคุณสมบัติของผู้ที่ลงทะเบียน
อืม ครับ
ซึ่งแน่นอน สาม หลักเกณฑ์สำคัญนะครับ
อืม
หนึ่ง อายุ สิบหก ปีขึ้นไป
ครับ
ณ เดือนที่ลงทะเบียน
อืม
นะครับ สอง รายได้ทั้งปีไม่เกิน แปดแสนสี่หมื่นบาท
สี่หมื่นบาท
และ สาม เงินฝากทุกบัญชีไม่เกิน ห้าแสน บาท
อืม
นะครับ ถ้าเข้า สาม หลักเกณฑ์นี้
ครับ
ท่านได้เงินดิจิทัลวอลเล็ตแน่นอนคนละ หนึ่งหมื่น บาท ซึ่งจะโอนให้ในช่วงไตรมาสที่สี่ของปี
อืม
นะครับ ก็คือช่วงตุลาพฤศจิกาธันวา
ธันวาครับ
และก็จะได้เริ่มใช้จ่ายกันนะครับ นายกเศรษฐายืนยันได้แน่นอน
อืม
ภายในปี หกเจ็ด นี้สำหรับเงินดิจิทัลวอลเล็ต
ครับ
หนึ่งหมื่น บาทนะครับ แต่ว่าตอนนี้รออย่างเดียว
รอก่อน
ยังไม่ต้องทำอะไรนะ ตอนนี้มีคนมาถามเหมือนกันว่าจะลงทะเบียนทางไหน ลงทะเบียนยังไง
อืมอืม อืม
มีคนมาแจ้งว่าเปิดลงทะเบียนแล้ว
โอ้ ยัง ยัง <chuckles> ยังครับ
ยังนะ ตอนนี้เนี่ยถ้าใครบอกให้ไปลงทะเบียนเนี่ย หลอกลวงทั้งสิ้นนะ
ครับ
ท่านอย่ากดลิงก์เข้าไป ท่านอย่าไปสแกนอะไรเด็ดขาดเพราะเขาจะหลอกให้ท่านติดตั้งแอปดูดเงิน
อืม ครับ
แล้วก็หลอกดูดข้อมูลส่วนตัวของท่านด้วย เพราะฉะนั้นตอนนี้รออย่างเดียว
อืม ครับ
รอเขาประกาศลงทะเบียนช่วงประมาณ ก
กันยา
รกฎา
กรกฎาสิงหากันยา
สิงหากันยานั่นแหละเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปลงทะเบียนกันนะครับ
อืม ซึ่งซึ่งน่าจะรวมถึงพวกร้านค้าด้วย ใครที่เป็นบุคคลนะฮะ
ถูกต้อง อ่า
แล้วก็มีร้านค้าเป็นของตัวเอง
อันนี้ลงทะเบียน
รายได้ไม่ถึงตามนั้นลงสองทางได้เลย
สองทางเลย อ่า อย่างอย่างภรรยาคุณออฟเนี่ยอ่าน้องเจี๊ยบเนี่ย
อ่า ครับ
ก็เป็นร้านค้าด้วยอ่า
ร้านค้าอ่า
เจี๊ยบเนี่ยต้องลงทะเบียนสองแบบ
ครับ
ลงทะเบียนทั้งคนใช้สิทธิ์
อ่า
รับเงินหนึ่งหมื่น
รับเงิน หนึ่งหมื่นเพื่อเอาไปใช้
อ่า
แล้วก็รับ
อ่า
หนึ่งหมื่น จากคนอื่น <chuckles>
อ่าก็ลงทะเบียนสอง สองมุมสองมุม
ครับ
อันนี้ก็ฝากกันไว้นะฮะ
อืม
ตอนนี้
ครับ
รออย่างเดียวนะครับรอเดี๋ยวช่วงกลางปีจะมีความชัดเจนนะครับ
รอ รอเท่านั้น ครับ